น่าจะเป็นพันกว่า
ก็มาก่อสร้าง
ก็มาก่อสร้างแล้วไปยืนอยู่
ก็คือนัก
มีเครื่องปั่นไฟเทียม
ใช่ก็จะปกติ
ก็มีไปด้วยครับก็มีไปด้วยครับแต่ว่าเขาก็มีที่เขาปิด
เงินกลับมาเนี่ยยากมากซึ่งเราเพิ่งทำเคสล่าสุด เราได้เงินกลับมาประมาณสัก600มีแต่มีผู้เสียหายเนี่ย 3,000 4,000 แล้วทุกวันเนี่ยยังมาเป็นร้อยๆเพื่อมาแจ้งแต่ใช่ว่ามันจะไปเข้าเคสที่เรา ยึดทรัพย์แล้วก็ทำการฉลุทรัพย์คืน ถึงนี้นี่โอกาสยากมาก นั้นเราเลยทำในเชิงรุก คือ call center ถ้ามันไม่มีสัญญาณในการที่จะส่งข้อความหรือโทรศัพท์มาหาเรานะครับเราก็เริ่มตั้งแต่ซิมเนี่ยเราจับ ตอนนี้ที่เราจับครั้งแรกเนี่ยจำคุกเนี่ย2 ปีนะครับแล้วก็ปรับ 200,000 ตอนแต่ได้ดำเนินการเมื่อวานเรามีชุดหนึ่งขึ้นมาที่เชียงรายแล้วนะครับเราตรวจค้นทั้งหมด4จุด ได้ผู้ต้องหามา2คนนะครับแล้วก็จานส่งสัญญาณ5ชุด วันนี้ในพื้นที่จังหวัดตากเนี่ยเราค้น2จุดได้จานสัญญาณมา3นะครับ เราได้ซิมทั้งหมดที่เห็นอยู่เนี่ยเราล่อซื้อแล้วก็ตรวจยึดมาได้ 7,600 กว่าซิมนะครับผู้ต้องหาทั้งหมด17รายเป็นคนก็เดี๋ยวนำเรียนให้พี่นครนะครับได้ชี้แจงให้สื่อมวลชนทราบ
ก็ทางกสทช.ก็ร่วมกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเราทำงานในฐานะผู้สนับสนุนการทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อตัดโอกาสตัดปัจจัยในการกระทำความผิดอย่างที่ท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์พูดถึงนะครับซิมสายเสานี่คือปัจจัยสำคัญในการก่ออาชญากรรมของกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ทั้งขบวนการไม่ว่าจะเป็นการโทรหลอกลวงการส่งข้อมูลแนบลิงก์หรือแม้กระทั่งการโอนเงินจากบัญชีผู้เสียหายไปบัญชีคนร้ายพวกนี้ต้องใช้ mobile banking ล้วนแต่ใช้ซิมสัญญาณโทรศัพท์สัญญาณเน็ตทั้งนั้นนะทั้งกระบวนการเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้คือปัจจัยที่สำคัญในการก่ออาชญากรรมประเภทนี้ซึ่งท่านรองต่อศักดิ์ท่านให้ความสำคัญแล้วก็ประสานไปยังสำนักงานกสทช.ซึ่งเราก็ดำเนินการในเรื่องนี้โดยทางตำรวจก็จะไล่จับขึ้นมานะซิมที่เป็นซิมผีที่มีการลงทะเบียนแล้วไปให้ผู้อื่นใช้ทางกสทช.เองเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมที่ 21 ที่ผ่านมานะครับทางนะครับเห็นชอบออก ประกาศนะครับในการควบคุมซิมคือเราจะดูว่าใครควบคุมถือครองซิมจำนวนมากๆอย่างเช่น16 เบอร์ถึง100 เบอร์เนี่ยจะให้มาแสดงตนภายใน180 วันส่วน101 ขึ้นไปเป็นพันเป็นหมื่นเบอร์เนี่ยก็จะต้องมาแสดงตนภายใน 30 วันถ้าเกิดไม่มานะครับก็จะระงับการโทรออกและระงับสัญญาณเน็ตเราให้อีก30 วันยังไม่มาอีกจะ terminate ทั้งหมดคือระงับการใช้ซึ่งร่างประกาศนี้ได้รับความเห็นชอบจากกสทช.เรียบร้อยเหลือเพียงนำไปฟังความคิดเห็นคือเป็น Public Hearing จากนั้นก็จะมาประกาศบังคับใช้ต่อไปจุดนี้เองก็จะทำให้การถือครองซิมเนี่ยเหมือนกับถือบัตรประชาชนเหมือนกับทะเบียนรถเหมือนกับทะเบียนปืนถ้ามีบุคคลอื่นเอาซิมของตนไปใช้กระทำความผิดผู้ถือครองผู้มีชื่อถือครองจะต้องรับผิดชอบก่อนเบื้องแรกคืออาจจะต้องถูกแจ้งข้อหาก่อนแล้วภาระการพิสูจน์หน้าที่การนำสืบต้องไม่เกี่ยวข้องยังไงนะครับอันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้ ผู้ถือครองซิมเนี่ยจะระมัดระวังมากขึ้นไม่ให้ซิมของตนเองไปตกอยู่ในมือของคนร้ายอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางกสช.ทำในเรื่องนโยบายในเรื่องประกาศลงมาส่วนทางตำรวจก็ทำงานการจับกุมขึ้นไปการตัดปัจจัยการตัดโอกาสในการกระทำผิดอย่างที่ท่านรองต่อศักดิ์พูดถึงเนี่ยก็คือเป็นที่มีการจับกุมมาที่เห็นเนี่ยนะครับได้ซิมเป็นจำนวนมากเกือบ 8,000 ซิมนะครับเกือบ 8,000 ซิมแล้วได้ผู้ต้องหาจำนวน มากทีเดียวนะครับทั้งหมด ร่วม 20 คนนะฮะ 17 คนบวก 3 สถานีเถื่อนอีกส่วนหนึ่งนะครับสถานีส่วนอีก 3 อีก 5 สถานีได้คนร้ายอีก 3 คนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับทางคสช.ร่วมมือกัน ดำเนินการในเรื่องนี้
หนึ่งคือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่เกิดในปัจจุบันคือ call center ที่จะต้องแก้ไขสองคือเรื่องของการท่องเที่ยวเตรียมรับนักท่องเที่ยวสามท่านนายกกำชับเรื่องนี้มานะครับเราก็นำเรียนท่านว่าท่านกลับมาที่ให้สัมภาษณ์ก็ผมนำเรียน
ตรวจสอบโดยใช้ คืออุปกรณ์คือสแกนเนอร์กับ QoS มาตรวจสอบสัญญาณนะครับอย่างกรณีนี้เราจับมาในฐานะที่เป็นสถานีเถื่อนไม่ได้ขออนุญาตเลยคือปิดตามพรบวิทยุคมนาคมปี 2598 นะครับสัญญาณจานเล็กๆขนาดนี้เนี่ยเป็นการส่งจากประเทศไทยนะครับแต่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านจะมีจานคล้ายๆกันเป็นจุดรับซึ่งรัศมีที่ออกไปเนี่ยถึง 20 กิโลเมตรนะฮะอันนี้ดำเนินคดีมีความผิดทั้งจำและมีทั้งปรับและจำนะครับตามประหยัดวิทยุคมนาคมนะครับที่กำหนดโดยกสทช.เนี่ยเป็นเจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาตเพราะฉะนั้นจึงเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายโดยถูกต้องอีกส่วนหนึ่งคือผู้ประกอบการที่ได้รับอนุญาตไม่ว่าจะเป็น ผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่รายหลักๆทั้งหลายที่มีการส่งสัญญาณหันหน้าไปทางประเทศเพื่อนบ้านตรงนั้นเราก็แจ้งเตือนนะครับและมีโทษจะโทษปรับและก็เพิกถอนใบอนุญาตต่อไปซึ่งเราก็กำกับให้เขาลดกำลังส่งหรือปรับทิศทางของสายสัญญาณให้ต่ำลงเพื่อไม่ให้รัศมีเนี่ยไปไกลจากพื้นที่ที่ควรจะเป็นนะครับตรงนี้ก็ดำเนินการอยู่แล้วครับแล้วก็บางส่วนที่มันมีอุปกรณ์ บางอย่างที่ติดแล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตนั้นเราก็ถอดลงนะแล้วก็ทำการจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับส่วนซิมนี้ทางตำรวจเป็นคนพรกมาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับมีโทษที่กำหนดไว้คือ2 ปีไม่เกิน5 ปีปรับ 200,000 บาทไม่เกิน 500,000 บาทซึ่งศาลมีการลงไปแล้วครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ผมพันตำรวจเอกนรวัฒน์คำมิโลรองผู้บังคับการสท4ครับ
ผมพันตำรวจเอกมนศักดิ์แก้วอ่อนผู้กำกับการสถานีภูธรแม่สอดครับ
ผมพันตำรวจเอกบนพบสุนทรขาผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากครับ
เป็นด้านในครับด้านในครับ มันจะมีพวกป้อง ตรงนี้ก็จะมีเกี่ยวเรื่องไหนครับเกี่ยวเรื่อง ต้องบอกว่าเกี่ยวเรื่องการค้าพวกนี้ก็ได้ครับเพราะว่า มีต้องเขตเรา
ประธานครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับท่านพลตำรวจเอกดร.ณัฐธร พสุนทรกสทช.ด้านกฎหมายและประธานอนุกรรมการบูรณาการบังคับใช้กฎหมายความผิดทางเทคโนโลยี นะครับ
อนุญาตทุกอย่างตรงนี้เป็นการถูกต้องแต่ก็มีบางส่วนที่ตอนนี้ทางผู้ให้บริการเนี่ยเขาปรับลดระดับความสัญญาณความแรงลงแล้วแต่ในเชิงเทคนิคบอกได้เลย
ใช่ไหมครับใช่
ดูจากสเปคมันนะครับตรวจสอบจากโมเช็คนะ กำลังส่งสูงมาถึงว่า
กำลังส่งสัญญาณโทรศัพท์สัญญาณเน็ต
ใช่ครับ
สัญญาณไวไฟสัญญาณ
20 กิโลแล้วยิงไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็จะมีสัญญาณรับในตัวจานรับสัญญาณอีก point to point
มันไกลเพราะมันเหมือนเราส่องไป
มันก็เอา SWR วัดกันใช่ใช่ไหมที่ในวิทยุกันมาก่อน เมื่อก่อนเขาเรียกรถคอนกรีตพี่มาแล้วก็คอนกรีตออกมา รถแดง ครับ
แล้วเขาจะเตรียมให้เราดูแล้วคนใช้แค่ control แล้วเราจะเอาตรงนี้
ใช่
ที่เราจะทำกันคือว่า
คือเขาต้องช่วยไม่ช่วยได้อย่างนี้มันชัดเจน เงินกลับมายากมาก ซึ่งเราเพิ่งทำเคสล่าสุด เราได้เงินกลับมาประมาณสัก600มีแต่มีผู้เสียหายเนี่ย 3,000 4,000 แล้วทุกวันเนี่ยยังมาเป็นร้อยๆเพื่อมาแจ้ง แต่ใช่ว่ามันจะไปเข้าเคสที่เรา ยึดทรัพย์แล้วก็ทำการเฉลี่ยทรัพย์คืน ถึงนี้นี่โอกาสยากมาก นั้นเราเลยทำในเชิงลึก คือ call center ถ้ามันไม่มีสัญญาณในการที่จะส่งข้อความหรือโทรศัพท์มาหาเรานะครับ เราก็เริ่มตั้งแต่ซิมเนี่ยเราจับ ตอนนี้ที่เราจับครั้งแรกเนี่ยจำคุกเนี่ย2 ปีนะครับ แล้วก็ปรับ 200,000 ตอนแต่สารภาพตอนนี้ดำเนินคดี ติดคุก1 ปีไม่รอลงอาญานะครับที่จำหน่ายซิมไปเข้าสู่กระบวนการ call center หลังจากนั้นเราก็ทำในเรื่องของสายนำสัญญาณ transmission line เราไปทำสายนำสัญญาณที่ สระแก้ว นะครับมีการตัดสัญญาณแล้วก็ดูเส้นทาง แล้วเพราะว่าโอกาส ในส่วนของการให้บริการ นอกต่างประเทศเนี่ยมันต้องขออนุญาตนะครับ แล้วก็ไปตัดสายก็ทำลายวงจรของการ อาจจะ ที่ call center จะส่งสัญญาณเข้ามา หลังจากนั้นเราก็เริ่มทำเรื่องเสา มันเป็นเฟสที่ 3 เสาที่เห็นนี่คือ point to point นะครับ แล้วก็มีเสาเดี๋ยวกำลังมาที่เสาที่เป็นผู้ให้บริการขายโทรศัพท์ที่ให้ความร่วมมือกับเรานะครับ ในการเข้ามาตรวจสอบแล้วก็มีการหันเสาสัญญาณส่งสัญญาณ ข้ามไปฝั่งโน้น วันนี้เรามีได้ point to point คือยิงสัญญาณตรงเหมือนไฟฉาย2อันส่องหากันนะครับ แล้วก็กระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตไป วันนี้ก็ได้ทางกสทช.ได้ท้องที่แล้วก็
ก็ทางกสทช.ก็ร่วมกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ เราทำงานในฐานะผู้สนับสนุนการทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อตัดโอกาสตัดปัจจัยในการกระทำความผิดอย่างที่ท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์พูดถึงนะครับซิมสายเสานี่คือปัจจัยสำคัญในการก่ออาชญากรรมของกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ทั้งขบวนการไม่ว่าจะเป็นการโทรหลอกลวง การส่งข้อมูลแนบลิงก์หรือแม้กระทั่งการโอนเงินจากบัญชีผู้เสียหายไปบัญชีคนร้าย พวกนี้ต้องใช้ mobile banking ล้วนแต่ใช้ซิมสัญญาณโทรศัพท์สัญญาณเน็ตทั้งนั้นนะทั้งกระบวนการเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้คือปัจจัยที่สำคัญในการก่ออาชญากรรมประเภทนี้ ซึ่งท่านรองต่อศักดิ์ท่านให้ความสำคัญแล้วก็ประสานไปยังสำนักงานกสทช.ซึ่งเราก็ดำเนินการในเรื่องนี้โดยทางตำรวจก็จะไล่จับขึ้นมานะซิมที่เป็นซิมผีที่มีการลงทะเบียนแล้วไปให้ผู้อื่นใช้ทางกสทช.เองเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมที่ 21 ที่ผ่านมานะครับ เห็นชอบออก ประกาศนะครับในการควบคุมซิม คือเราจะดูว่าใครควบคุมถือครองซิมจำนวนมากๆอย่างเช่น 16 เบอร์ถึง 100 เบอร์เนี่ยจะให้มาแสดงตนภายใน 180 วัน ส่วน 101 ขึ้นไปเป็นพันเป็นหมื่นเบอร์เนี่ยก็จะต้องมาแสดงตนภายใน 30 วัน ถ้าเกิดไม่มานะครับ ก็จะระงับการโทรออกและระงับสัญญาณเน็ต เราให้อีก 30 วันยังไม่มาอีกจะ terminate ทั้งหมด คือระงับการใช้ ซึ่งร่างประกาศนี้ได้รับความเห็นชอบจากกสทช.เรียบร้อย เหลือเพียงนำไปฟังความคิดเห็น คือเป็น Public Hearing จากนั้นก็จะมาประกาศบังคับใช้ต่อไป จุดนี้เองก็จะทำให้การถือครองซิมเนี่ยเหมือนกับถือบัตรประชาชน เหมือนกับทะเบียนรถ เหมือนกับทะเบียนปืน ถ้ามีบุคคลอื่นเอาซิมของตนไปใช้กระทำความผิด ผู้ถือครอง ผู้มีชื่อถือครองจะต้องรับผิดชอบก่อนเบื้องแรก คืออาจจะต้องถูกแจ้งข้อหาก่อน แล้วภาระการพิสูจน์หน้าที่การนำสืบต้องไม่เกี่ยวข้องยังไงนะครับ อันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้ ผู้ถือครองซิมเนี่ยจะระมัดระวังมากขึ้นไม่ให้ซิมของตนเองไปตกอยู่ในมือของคนร้าย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางกสช.ทำในเรื่องนโยบายในเรื่องประกาศลงมา ส่วนทางตำรวจก็ทำงานการจับกุมขึ้นไป การตัดปัจจัยการตัดโอกาสในการกระทำผิดอย่างที่ท่านรองต่อศักดิ์พูดถึงเนี่ยก็คือเป็นที่มีการจับกุมมาที่เห็นเนี่ยนะครับได้ซิมเป็นจำนวนมากเกือบ 8,000 ซิมนะครับเกือบ 8,000 ซิมแล้วได้ผู้ต้องหาจำนวน มากทีเดียวนะครับ ทั้งหมด ร่วม 20 คนนะฮะ 17 คนบวก 3 สถานีเถื่อนอีกส่วนหนึ่งนะครับ สถานีส่วนอีก 3 อีก 5 สถานีได้คนร้ายอีก 3 คนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับทางคสช.ร่วมมือกันดำเนินการในเรื่องนี้ ตรวจสอบโดยใช้ เครื่องอุปกรณ์คือสแกนเนอร์กับ QoS มาตรวจสอบสัญญาณนะครับ อย่างกรณีนี้เราจับมาในฐานะที่เป็นสถานีเถื่อนไม่ได้ขออนุญาตเลย คือปิดตามพรบวิทยุคมนาคมปี 2598 นะครับสัญญาณจานเล็กๆขนาดนี้เนี่ยเป็นการส่งจากประเทศไทยนะครับ แต่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านจะมีจานคล้ายๆกันเป็นจุดรับ ซึ่งรัศมีที่ออกไปเนี่ยถึง 20 กิโลเมตรนะฮะอันนี้ดำเนินคดีมีความผิดทั้งจำและมีทั้งปรับและจำนะครับ ตามประหยัดวิทยุคมนาคมนะครับที่กำหนดโดยกสทช.เนี่ยเป็นเจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาต เพราะฉะนั้นจึงเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายโดยถูกต้อง อีกส่วนหนึ่งคือผู้ประกอบการที่ได้รับอนุญาต ไม่ว่าจะเป็น ผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่รายหลักๆ ทั้งหลายที่มีการส่งสัญญาณหันหน้าไปทางประเทศเพื่อนบ้านตรงนั้นเราก็แจ้งเตือนนะครับ และมีโทษคือโทษปรับ และก็เพิกถอนใบอนุญาตต่อไป ซึ่งเราก็กำกับให้เขาลดกำลังส่งหรือปรับทิศทางของสายสัญญาณให้ต่ำลงเพื่อไม่ให้รัศมีเนี่ยไปไกลจากพื้นที่ที่ควรจะเป็นนะครับ ตรงนี้ก็ดำเนินการอยู่แล้วครับ แล้วก็บางส่วนที่มันมีอุปกรณ์ บางอย่างที่ติดแล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตนั้นเราก็ถอดลงนะแล้วก็ทำการจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ ส่วนซิมนี้ทางตำรวจเป็นคน